สวัสดีค่ะ ครูหนิงอาจารย์ของหมอนวดหน้านะคะ The Magic Academy อยู่แถวคลองหลวงค่ะ วันนี้เรามีนักเรียนมาเรียน BB Glow ค่ะ มาจากต่างจังหวัดหลายคนเลยนะคะ บินมาจากหาดใหญ่ก็มีราชบุรีก็มีกทมก็มีนะคะ แล้วก็จังหวัดตรังก็มีนะคะ เรารับรุ่นละ 8 คนสำหรับนักเรียนทุกสาขาด้วยศาสตร์ของการใช้พลังฝ่ามือยกหน้าเรียวกระชับ แล้วก็หน้าเด็กเด้งตั้งแต่ครั้งแรกปรับกรอบหน้า ปรับโหงวเฮ้งให้กับลูกค้าได้เอาไปใช้ทำงานกับลูกค้าได้จริงๆ ซึ่งใช้อุปกรณ์น้อยมากค่ะ และก็ยังมีไฮไลท์เลยค่ะ นวดผลักสิว ผลักของเสียที่อุดตันบนผิวค่ะ วันนี้เรามีนักเรียนนะคะ เรียน2ห้อง ห้องนี้จะเป็นห้อง BB Glow เราเป็นเทคนิคที่ทำให้ลูกค้าหน้าเงาฉ่ำวาวตั้งแต่ครั้งแรก ถูกไหมคะ
สนุกค่ะ
ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยากค่ะนะคะ มือทำสอนอย่างใกล้ชิด บอกได้เลยว่าความรู้และเคล็ดลับที่สะสมมา 20 กว่าปี ใครได้เรียนกับคุณหนิงโชคดีมากๆค่ะ เราสอนละเอียดจริงๆนะคะใช้เวลาในการเรียนเพียงแค่1วันได้รับใบประกาศของ 4 กระทรวง ประกอบวิชาชีพได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย เดินทางไปทำงานต่างประเทศ มีกระทรวงต่างประเทศรับรองด้วยค่ะ ถ้าใครเห็นวิดีโอนี้นะคะ แล้วก็สนใจให้ทักคนที่แชร์วิดีโอนี้ไปได้เลยนะคะ Magic Academy แม่มดออนไลน์ค่ะ